ครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกใจดีกับตัวเองคือเมื่อไหร่คะ สวัสดีค่ะชมพู่นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและจิตวิทยาเชิงบวก วันนี้มีพอใจมาด้วยนะคะ เอามาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็สบายดีกันไหมคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง คือช่วงนี้มีโอกาสได้คุยกับรุ่นน้องหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีการโวยวายเกิดขึ้นนะคะว่าอ๋อช่วงนี้มันดวงแตกมากเลย ช่วงนี้ฉันแบบทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลย ช่วงนี้ฉันแบบอ๋อไม่ไหวแล้วชีวิตจะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่อง self compassion กันดีกว่า ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันคือเหมือนเป็นความหวังดีกับตัวเองนะคะ เป็นความเมตตากรุณาที่เรามีให้กับตัวเอง บางครั้งพอเราเติบโตมาได้ระดับหนึ่งอะค่ะ เราก็ผ่านเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเนาะ ทั้งเรื่องของงาน ทั้งเรื่องของคน ทั้งเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่มันก็ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้าง อาจจะเผลอทำร้ายตัวเองทางอ้อม ตีตัวเองเกินจริงอะค่ะ เหมือนแบบพอเราทำไม่ได้ปุ๊บเราก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองมากทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ในโลกที่เราเห็นการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาโอ้คนนั้นเขาชีวิตดีจังเลย แล้วก็กลับมานั่งดูตัวเองแล้วก็อ๋อเราได้แค่นี้หรอ บางครั้งเนี่ยการมองตัวเราเองก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป มันก็ทำให้เรา demotivated อะค่ะเป็นความรู้สึกสิ้นหวังหรือว่ากลายเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง มีวิธีไหนบ้างคะที่เราจะสามารถกลับมาเติมความรักแล้วก็เติมกำลังใจให้กับตัวเองได้บ้างเนาะ เชิงของศาสตร์จิตวิทยาเชิงบวกนะคะ เราจะใช้ประมาณ สาม องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกนะคะ คือเรื่องของ forgiving ให้อภัยตัวเองก่อน ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรบางอย่างแล้วมันผิดพลาดไปอะค่ะ เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องถึงเวลาที่จะ move on คือมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ perfect เลยนะคะ เราสามารถทำผิดพลาดได้บ่อยมากๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ล้มแล้วล้มอีก ล้มแล้วล้มอีก เริ่มต้นใหม่แล้ว เริ่มต้นใหม่อีก และไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกรอบหนึ่งตลอดเวลา เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ เวลาที่เราทำอะไรแล้วมันล้มเหลวแล้วมัน fail อะค่ะ เราพูดกับตัวเองว่ายังไง มันจะเป็น bad choice เลือกผิดคน เลือกผิดงาน อะไรที่มันผิดไป ก็มันไม่รู้อะเนาะ forgiving yourself forgiving others เป็น first step ที่สำคัญมากๆ สองนะคะ วิธีในการสร้าง self compassion คือ accepting ยอมรับในที่นี้คือยอมรับทั้งพฤติกรรมของเราที่ทำไปตอนนั้น ถึงแม้ว่าพอเรามองกลับไปแล้วเราจะแบบ oh my god ฉันทำอะไรลงไปนี่ มันได้เกิดขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยอมรับซะว่ามันเกิดขึ้น และยอมรับผลกระทบที่ตามมาด้วย ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม รวมไปถึงยอมรับความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้นด้วย ทั้งดีและไม่ดี แค่ accept นะคะ แต่ไม่ต้องตีความหมายเพิ่มนะ ว่าแบบโอ้ยขยายให้มันใหญ่มากกว่าเดิม accept ว่าเรารู้สึกแย่อยู่ตอนนี้ accept ว่าโอ้มันเจ็บเหมือนกันนะ accept ว่าแบบเออมันเป็น bad choice accept the fact that suffering is part of human life ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ ซึ่งเราสามารถฝึก mindfulness ตรงนี้ได้เลยนะคะ คือการตระหนักรู้ก่อนว่าโอเค สภาพอารมณ์ที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยมันคืออะไร เหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นแล้วไม่เป็นไร มีสติรู้เท่าทันทั้งความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ซึ่ง process เนี่ยค่ะ มันเป็นการหยุดการทับถมตัวเองไม่ให้ blame หรือรู้สึกแย่กับตัวเองมากไปกว่านี้ เพราะจริงๆแล้วนะ ตัวเราเนี่ยเหมือนแบบมีอาวุธอะที่แบบพร้อมจะ ตีตัวเองอยู่ตลอดตีทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นไง คือแบบจะตีตัวเองไปถึงไหนบางห้ามยากหยุดก่อน คือมันไม่ได้แย่มากขนาดนั้น พอหยุดหยุด process ละมันเหมือนแบบหยุดเส้นอารมณ์ให้กลับมา อยู่ที่สภาวะปกตินะคะ แล้วก็ค่อยๆเติม compassion เข้าไป compassion ไม่ใช่ good feeling นะคะ มันคือ good will คือความหวังดี ความตั้งใจดีกับตัวเอง ให้ความเข้าใจในพฤติกรรมของตัวเอง รู้สึกชอบมากเลยนะคะ คือมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ คือด้วยความที่ว่าเป็น co-founder บริษัทเนาะ มันก็จะมีความมารุมมาตุ้มอะไรเงี้ย เยอะแยะมากๆทำให้บางครั้งอะค่ะทุกอย่างมัน overwhelm ไปหมด มีครั้งหนึ่งที่ผู้ได้ยินเขาพูดนะคะแล้วผู้รู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ เออ มันเป็นมันเป็น compassion กับตัวเองที่ดีเหมือนกันนะ ให้ความเข้าใจตัวเองได้ดีมากๆ คือน้องในออฟฟิศวิ่งเข้ามานะคะแล้วก็บอกว่าพี่คะโปรเจกต์นี้สรุปแล้วจะเอายังไงคะ หนูเห็นพี่บอกว่าตอนนั้นพี่จะทำ A B C D E เขาก็นิ่งไป แล้วเขาก็บอก อ๋อโอเค พี่ในวันนั้นตัดสินใจทำแบบนั้นใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็เลยแบบพี่ในวันนั้นคืออะไร คือมันหมายถึงตัวเขาในวันนั้นนะคะตัดสินใจที่จะทำแบบนั้น แล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ วันนั้นอ่ะพี่เบลอร์พี่มึนเอาใหม่ วันนี้ <laughs> พี่วันนี้คิดว่าจุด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 การเข้าไปทำความเข้าใจณวันนั้นที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง compassion ให้กับตัวเอง เพิ่มความใจดีให้กับตัวเองหน่อยค่ะเราก็ให้กำลังใจตัวเอง push ตัวเองเนี่ยกลับเข้าไปทำสิ่งสิ่งนั้นใหม่ กลับเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ เพราะว่าเวลาที่เราทำผิดอะค่ะ มันเหมือนแบบเด็กที่แบบรู้สึกผิดอะแล้วมันจะฉันแบบฉันจะต้องหลบซ่อน ฉันจะต้องแบบฉันฉันต้องซ่อนอะเหมือนฉันจะต้องหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดการแบบ self isolate ตัวเองทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหงามากขึ้นไปอีก แล้วมันก็รู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก ให้โอกาสตัวเองหน่อย โอกาสตัวเองได้ลองอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยๆ เปิดใจให้กับตัวเอง เปิดใจให้กับสถานการณ์ เปิดใจที่จะเรียนรู้และก้าวต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงแม้จะไม่มีใครให้โอกาสเรา แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะรู้สึกแย่ยังไง ไม่ว่าวันนี้จะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน ไม่เป็นไร ให้มันเป็นเรื่องของวันนี้ วันพรุ่งนี้เอาใหม่นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ